พีระวัฒน์อินตา บอยเราให้บุญเด้อ
คุณบอยบอกว่าขอแจ้งปู่ว่าปีที่แล้วผมเคยถวายอาหารและอธิษฐานในเวลาถ่ายทอดสดกับปู่ไว้แล้วครับ ครั้งนี้ที่ถวายอาหารคือต้องการทำบุญครับ
งง ทำเฉยๆ
เขาบอกว่าถ้าให้กล่าวก็จะกล่าวเหมือนเดิมครั้งก่อนครับ อย่างนั้นค่ะ
ก็แล้วแต่ครับ
ค่ะ ครั้งนี้ขอทำบุญอย่างเดียวครับเพิ่นแจ้งอย่างนี้ค่ะ
อืมก็ได้ก็
ค่ะ
คือไม่กล่าวอยู่ เขาจะคิดเขาก็คิดของเขาไปว่ามันเถอะ
ก็เลยถามว่าจะแจ้งปู่ว่ากล่าวอยู่ที่พักใช่ไหมคะ ไม่โทรเข้ามา เขาก็บอกว่าอ๋อผมเคยกล่าวไว้แล้วครับ ผมต้องการทำบุญอย่างเดียวครับ
อืม
ค่ะ
เติมของเก่า
ค่ะ
เอาเรามีข่าวจะแจ้ง เมื่อวานพระที่อยู่ที่นี่ ออกไปแล้วญาติมารับกลับบ้าน ไม่รู้พระมีบ้าน เราเราเราไม่มีบ้าน <laughs> เราก็เลยอยู่วัดต่อไป ไม่จริงหรอกถ้าจะเอาจะมีมันก็มี เหรอ ก็ไม่อยากจะไปมีบ้าน อยากอยู่ที่สาธารณะ ไม่ว่าอยู่ที่ไหน อยากอยู่เป็นคนทำบุญ สร้างประโยชน์แก่สาธารณะ และตรวจสอบดำเนินการตามกำลัง ไม่ให้เกิน บุญสร้างได้ ไม่ควรตระหนี่ถี่เหนียว และ ศีล ถ้าอยู่ในระดับ ประชาชนทั่วไปก็ รักษาไว้ปลอดภัยไว้ปลอดภัยไว้อย่างน้อยห้า ข้อวัดอื่นๆอีก ใส่เข้าไปให้มันรักษาไว้ ให้รักษาไว้ให้ปลอดภัยแล้วจะปลอดภัย ถ้าถามว่าพระไปด้วยเรื่องอะไร ก็ ไม่ต้องบอกก็ได้เพราะธรรมดาล่ะ อยากไปก็ไป แต่อยากมานี่ อยาก มานี่ไม่ได้ง่ายๆ ถ้าพระอื่นมาขออยู่ได้ไหม ไม่แน่ ถ้าเถียงพระวินัยสักข้อเดียวเราไม่เอาเลย ไม่ได้เถียงกับเรา เถียงกับพระไตรปิฎกเพียงวรรคเดียวเราก็ไม่เอา เพราะ การโต้กับพระไตรปิฎก มันคือโต้กับอาจารย์รุ่นเก่า และก็มันเป็นการโต้ลามถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ด้วย ในการโต้ตอบ ในการวิจารณ์ธรรม หลักวิจารณ์ท่านตั้งไว้ให้แล้วว่าวิจารณ์แบบไหน จึงจะถูกวิจารณ์วิจารณ์แบบไหนจึงผิด ศีลก็ต้องวิจารณ์ไปตามศีล ถ้าพวกเรามีศีลแปดก็ รักษาให้มันถูกต้องตามแปด ผู้ใดรักษาสิบก็รักษาให้ถูกต้องตามสิบ ผู้ใดรักษาหน้าที่เป็นภิกษุ ก็รักษาหน้าที่ให้ถูกต้อง เฉยๆไม่ได้ เพราะเราก็เรียนรู้มาเหมือนกัน ถ้ายก หัวข้ออ่านให้ดูหลักตำรา ไม่ว่าพระไหน ถ้างัดกับตำรา ในจุดเดียว เราก็ไม่เอาแต่ไม่ใช่ไม่ให้ไม่ให้โอกาสให้โอกาสแก้ ถ้าพอใจแก้ก็อยู่ถ้าไม่พอใจแก้ก็ไป เรื่องก็มีประมาณนี้ เราก็ไม่คิด จะไปขับไล่สายส่งใครง่ายๆถ้าไม่ผิด ถ้าไม่มีความผิด ไม่เคยไล่ใคร แต่ถ้ามีความผิด เปิดโอกาสให้แก้ ทั้งโยมทั้งพระ เปิดโอกาสให้แก้อยู่แล้ว เพราะคนที่นี่เขาก็อ่านพระไตรปิฎกและพวกเราก็อ่านพระไตรปิฎกได้ส่งข้อมูลเข้ามาว่ามันอยู่ที่ไหนต่อที่ไหนบ้าง ฉะนั้นเรารู้จักพระไตรปิฎก คนหนึ่งจำได้แม่นวรรคหนึ่งคนหนึ่งจำได้แม่นอีกวรรคหนึ่ง เมื่อประกาศ หาข้อมูลมันก็ได้ไวสมัยนี้ มีอินเทอร์เน็ตมีโทรศัพท์ มี Wi-Fi มีไลน์มีอะไรเยอะแยะ ที่มันจะเร็ว แล้วก็ได้ข้อมูล มีหน้ามีบรรทัดมีคำพูดที่เขียนไว้เป็นอักษรอย่างชัดเจน ฉะนั้นถือตามที่พระพุทธเจ้าแนะนำไว้ และถือตามธรรมเนียม ที่พากันอยู่ในยุคนั้นด้วย แม้ยุคนี้จะเป็นยังไงก็ตาม เงินทองไม่จำเป็น ในพระในเณรเพราะมีคนเลี้ยงดู สิ่งหลายอย่างหลายสิ่งหลายอย่างที่ไม่จำเป็น ไปโน่นไปนี่ไปเที่ยวดูโน่นดูนี่วัดนั่นวัดนี่อะไรต่างๆก็ไม่จำเป็น มันจำเป็นอยู่ที่ว่าศึกษาให้รู้ข้อมูลในพระไตรปิฎกให้ชัดเจน แล้วดำเนินชีวิตตามนั้น ให้สมควรแก่ฐานะ เป็นพระก็ให้สมควรฐานะของความเป็นพระ เป็นโยมก็ให้สมควรแก่ฐานะของความเป็นโยม ฉะนั้นพวกเราก็ให้ยืนหยัดกัน ให้มั่นคงในพระไตรปิฎกไว้ให้ได้ ถือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ไว้ให้ดี ให้มั่นคง พวกเราจะปลอดภัยมันปลอดภัยจริงๆถ้าถือได้จริงนะ ก็ไม่รู้ว่า ใครจะถือได้จริงเท่าไหร่ ไม่ง่ายนักหรอก ไม่ใช่ว่าโอ้ยอีกไม่นานจะเอาพระนิพพานแล้ว แล้วก็ ไม่รู้ทำอะไรอยู่ อีกหน่อยก็ว่าโอ้ ยังไม่รู้ข้อโน้นยังไม่รู้ข้อนี้ขอศึกษาก่อน อ้าวก็มีหลักฐานมีให้เรียน เรียนมันเลยทางรอดมีอยู่ในพระไตรปิฎกแน่ๆมีศีลเป็นเครื่องหนุน มีทานเป็นเครื่องหนุนศีล ศีลเป็นเครื่องหนุนปัญญา ปัญญาเป็นเครื่องหนุนความรอดพ้น ฉะนั้นถ้าเราไม่มีปัญญาไปนั่งสมาธิหลับตาอยู่ ไม่เกิดปัญญา แต่ให้หยุดแล้วคิด ว่าสิ่งที่พระพุทธเจ้าสอนให้พวกเราเบื่อหน่าย มันน่าเบื่อหน่ายจริงไหม เรามีใคร ที่เป็นของเราได้ไหม เรามีเราตัวเราเองเนี่ยเป็นของเราได้ไหม เรามีลูกมีหลานญาติพี่น้องเป็นของเราได้ไหม สิ่งเหล่านี้ต้องคิดต้องค้น ควรจะรับผิดชอบกันตามหน้าที่ ของตนเองให้เต็มที่ เต็มกำลัง อย่าเตลิดไปเอาอันที่ตนเองไม่สามารถ เขาเรียกว่าอันนั้นเกินกำลัง เมื่อเกินกำลังก็ถอยเข้าสู่อันที่ตนเองใช้กำลังได้ พอดีพอดีกับกำลังตนกำลังกาย กำลังปัญญา เพื่อจะดำเนินการให้ตนเองเบาขึ้น จากสิ่งที่พระพุทธเจ้าสอน ไม่ใช่ญาติโดนทำลายแล้วก็ดูตามข่าวนะญาติโดนทำลาย แทนที่จะไปคิดว่า เขาสร้างมา กลายเป็นว่ามันต้องตายตกไปตามกัน เป็นการคิดล้างแค้นเป็นการคิดในระบบแค้นอาฆาตมาตร้ายต่อกัน ไม่มีที่พึ่งเลย คนไม่มีที่พึ่ง ญาติก็ไม่ใช่ที่พึ่งของเรา เป็นเพียงการรับผิดชอบให้ความรักความเอ็นดูแก่กันและกันให้ถูกต้อง ถ้าไม่ถูก ก็ต้องปล่อย ไม่ใช่ว่า ลูกตายแล้วก็ไปโกรธหมอพ่อตายก็โกรธหมอพี่น้องตายก็โกรธหมอว่าหมอไม่ดูแลไม่รักษา เขาจนตั้งโรงพยาบาลกว่านั้น เขาต้องดูแลรักษา แต่ แต่บางทีญาติเรา อาจจะเกิดอาการ ป่วยหนักเพราะกรรมเก่า ที่เคยสร้างมา บาปเข้าถึงก็เลยได้ตาย ตายแต่น้อยก็มีตายแต่ในท้องก็มี ตายตั้งแต่กำลังจะมาเกิด แล้วตายก่อนเข้าไปเกิดก็มีตายแล้วก็ปั๊บไปไหนก็ไม่รู้ไปลงนรกเกิดในนรกไปเกิดนะ ไปเกิดกับหมากับแมวไปอะไรก็ไม่รู้หลายอย่าง สัตว์โลก ไม่ใช่เล่นๆฉะนั้นตรงต่อพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แล้วตั้งการเกิดเอาไว้ ว่าจะไปที่ไหน ตั้งได้ด้วยตนเองนะมีสูตรนะไม่ใช่ไม่มีสูตร สังขารูปปฏิสูตร เมื่อเราเข้าใจดีตามหลักธรรมเราจะตั้งให้ตนเองไปเกิดที่ไหนก็ได้ แต่ไม่ใช่ว่าไม่รักษาแล้วจะตั้งให้ตนเองไปเกิด ไม่ได้ไม่สร้างไม่ทำจะให้ตนเองไปเกิดในสถานที่แบบที่ตนเองต้องการเช่นสร้างบาปทุกวันแต่บอกว่าตายแล้วจะไปสวรรค์มันเป็นไปไม่ได้ เช่นคน ชำแหละสัตว์ขายเชือดขายฆ่าไก่ปลาหมูกบเขียดอะไรก็ตาม บุญก็ไม่เคยให้เขา แต่ไปทำบุญไว้ให้ตนเองน่ะมีอยู่ พวกนี้ส่วนมากก็ไปถูกสืบสอบสวนใน ในนรกก่อน หากคิดถึงบุญไม่ทัน เพราะ ไปคิดถึงตั้งแต่บาปที่ตนเองเคยทำ บาปก็เลยเล่นงานก็ถูกจองจำลงสถานที่ ทรมานถูกกักกัน ก็เป็นอย่างนี้ธรรมชาติอันนี้เป็นอย่างนี้และไม่ใช่ไม่ร้อน หากถูกเชือดเฉือนด้วยมีดด้วยเลื่อยก็ไม่ใช่ไม่เจ็บ มีความเจ็บเหมือนกันกับเราเป็นมนุษย์นี่แหละ ฉะนั้นจึงเรียกว่าลงโทษ การที่เราจะหนีจากโทษเราต้องเข้าใจในสูตร หรืออยากบรรลุธรรมต่อไปก็อ่านโสตานุคตสูตร ประกอบสังขารูปปฏิสูตรสองสูตรนี้ประกอบเข้ากัน แล้วเราก็ปลอดภัย ปลอดภัยกว่าที่ ไม่มีความสามารถ ที่จะตั้งเมื่อศึกษาเข้าใจแล้วเราจะเกิดความสามารถขึ้นในระดับหนึ่งละ แล้วเราจะตั้ง เพื่อให้เราไปที่ไหน สังขารูปปฏิสูตรตั้งเอามนุษย์ตั้งเอา พระราชาตั้งเอามหาเศรษฐีตั้งเอาสวรรค์ชั้นหนึ่งสองสามสี่ห้าแต่ละชั้นเลือกเอา ได้เลยตั้งเป็น บริษัทพรหม ปุโรหิตพรหมมหาพรหม หรือ ตั้งเอาการหลุดการพ้น เบื้องบนไปเลยที่เรียกว่าเบื้องบนก็คือ นับแต่สวรรค์ชั้นจาตุมขึ้นไป ไม่มาเกิดมายุ่งกับอาหารการกินขับถ่ายอยู่ในโลกนี้ อยู่ในโลกที่ไม่ต้องขับถ่าย บริโภคอย่างเดียว แล้วก็พิจารณาหลุดพ้นในนั้นก็ได้ อ่านโสตานุคตาสูตรจะเข้าใจวิธีการ เราเคยให้อ่านก็ต้องพากันอ่านไม่ใช่มีแต่ถามเรานะ อ่าน จนมันเข้าใจในเนื้อเรื่อง ในสังขารูปปฏิสูตรก็อ่านให้เข้าใจในเนื้อเรื่องแล้วเราจะไปละ เราจะไปรอด ไม่ใช่ตัวเราเองหรือคือพวกเราอ่ะ ทุกคนทั้งคนทั้งเทพ ทั้งเปรตทั้งผีที่ได้ยินได้ฟังจะไปรอด ฉะนั้นถ้าไม่อ่านจะไปไม่เข้าใจเราพูดก็ เราอยากให้อ่านให้มันทั่วถึงแล้วถ้าไม่เข้าใจเป็นบางจุดนะเราจะอธิบายให้ฟัง แต่ไม่ใช่ไม่อ่านแล้วมีแต่ถามกับถามแต่ไม่อ่านเลยพออธิบายอะไรไปก็ไม่อ่านเลยก็ ก็ ก็พอๆกันกับ คนไม่ได้ยินไม่ได้ฟังอะไรมาเลยนั่นแหละ ไม่รู้จักเลือก ไม่รู้จักจัดการ ไม่รู้จักว่า อะไรเข้าถึงไม่รู้จักว่าอะไรออกไป มันเป็นของธรรมชาติที่เราต้องเรียนรู้ ทั้งตัวเรา ทั้งสัตว์ที่เกี่ยวข้อง ทั้งอมนุษย์ที่เกี่ยวข้อง ทั้งก้อนโลกก้อนเล็กๆนี้ดาวก้อนนี้ ก็ไม่ค่อยจะช่วยกันรักษาช่วยกันแต่ทำลาย ทำลายซะเยอะ เมื่อทำลายเยอะ ผลมันก็กลับมาเพราะบรรยากาศหุ้มโลกมันก็ไม่ได้หนีไปไหน ก็เป็นบรรยากาศบรรยากาศหุ้มโลก ก็เกิดอาการร้อนมากขึ้นหนาวมากขึ้นฝนตกแรงมากมากขึ้นน้ำท่วม เมื่อวานนี้ก็ฝนตกตรงนี้แต่ที่นี่ปลอดภัยไม่มีลูกเห็บแต่ห่างจากที่นี่ไปกิโลกว่ามีลูกเห็บ คนขับรถส่งของเขาบอกว่าต้องจอดรถเพราะเขากลัวกระจกเขาแตก ลูกเห็บเทลงอย่างหนัก แถวหมู่บ้านบางกวางเขาว่า แต่ตรงที่เราอยู่นี่มีแต่ฝน ไม่มีลูกเห็บ ก็อาศัยชาวทิพย์เขาช่วย เมื่อเจอได้ยินข่าวว่ามีลูกเห็บก็ เป็นเหมือนดำทะมึงทึงมาบนฟ้าจะตกเป็นบักแบบลูกเห็บแน่ๆก็ กลัวบักเห็บก็ แจ้งข่าวว่าชาวทิพย์ที่อยู่ที่นี่ จัดการป้องกันลูกเห็บอย่าให้ลงมา กรองเอาแต่น้ำลงมาลมก็อย่าให้พัดแรง ฟ้าก็ต่อสายออกข้างนอก เพราะของที่นี่ มีของใช้ในระบบไฟฟ้าหลายอย่างสัตว์ที่นี่ก็เยอะ ก็ไม่อยากให้เป็นอันตรายแก่ผู้ใด ก็ให้บุญแก่เขา เพื่องานการ เอาละ เตือนแค่นี้วันนี้เตือนสองสูตรก็ลองคิดใครอยากจะไปตรงไหนแล้วไม่ตั้งไปได้ไหม ใครคิดว่าจะไป แต่ไม่เคยสร้าง ถูก ตามหลักในพุทธศาสตร์เลย อ่านดูสูตรแล้วคำนวณเจ้าของใส่ในสูตร ว่ากูถูกหรือไม่ กูแก้ไขมาแล้วหรือยังในความผิดที่เคยกระทำมา กูแก้ความคิดความอ่านของกูให้ถูกต้องหรือยังแม้แต่ความคิดนะ คิดผิดพระพุทธเจ้าก็ห้ามอย่าลืมนะ ไม่ใช่คิดผิดก็ได้ เพียงแค่ยังไม่ทันได้ทำอย่าลืมบาปทางมโนกรรมนานเข้ามันจะส่งผลมากายกรรมวจีกรรมได้ เอาละพ่อบุญเดอร์
มีคำถามครับปู่
บอย มามา
จากหน้าหนึ่งอมรินทร์ค่ะ มีสามข้อค่ะ ข้อแรก กรณีที่วัดไม่มีพระแล้ว โยมวัดสามารถนิมนต์พระหรือเณรจากวัดอื่น มาเลี้ยงดูปรนนิบัติในนามสงฆ์หนึ่งวันบ้าง สามวันบ้าง หรือเจ็ดวันบ้าง หรือแค่มารับภัตตาหารแล้วส่งกลับได้หรือไม่ครับ
โอ้ เจอ ก็บอกไว้ตั้งนานแล้วว่าถ้าจะทำ เราก็ไปนิมนต์พระไหนก็ได้เณรไหนก็ได้ ซึ่งไม่ใช่ของยากก็พูดไว้แล้ว คำตอบนี้มีไว้แล้วในในในคำพูดที่เราเคยพูดเอาไว้ ต่อไป
ข้อสอง หากต้องการนิมนต์สงฆ์ต้องเลือกวัดหรือไม่ เช่นรู้อยู่
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว พระมันจะมีเมียแปดร้อยคนก็ได้ไม่เป็นไร อ่ะต่อไป
ข้อที่สาม หากมีผู้ส่งของมาทำบุญ แต่เขาไม่รู้ว่าทางวัดอยากให้ระบุว่ามอบให้วัด แต่ได้ระบุว่ามอบให้สงฆ์ แต่วัดไม่มีพระอยู่ในตอนนี้ โยมวัดจะปฏิบัติต่อสิ่งของนั้นเช่นไร
โอ้ยมันเจอ เมื่อเขาส่งมาก็ตรวจสอบว่าเราไอ้ของเนี้ยเก็บไว้ได้นานเท่าไหร่ ถ้าเก็บไว้ไม่ได้นานก็ต้องคิดพิจารณาว่าเราไม่มีพระอยู่ตรงนี้ คือพระไม่มีในวัดนี้ เมื่อมีคนส่งมาก็แจ้งเขาว่าพระไม่มีนะ เขาจะมอบให้เราทำอะไรต่อไปไหมถ้าเขาไม่มอบ ก็คืนให้เขาตัว แต่ถ้าเขามอบเป็นกองการกุศลกองอื่นที่เราสามารถจัดการได้เช่นมอบมาเป็นของวัด ทางทายกทายิกาทั้งหลายก็จัดการได้ แต่ถ้าฝากมาเป็นของสงฆ์ก็เมื่อสงฆ์ไม่มีทีนี้ พระไม่มี ในพระไตรปิฎกก็บอกไว้ชัดเจนเมื่อพระไม่มี ก็ควรทำให้เป็นประโยชน์กับสิ่งของนั้นด้วยวิธีใดวิธีหนึ่ง แทนที่จะเอาทิ้งก็ให้ชาวบ้านแทนที่จะเอาทิ้งก็ให้คนวัดนี่แหละพากัน จัดการบริโภคใช้สอย ซึ่งเป็นระดับต่อเนื่อง แม้จะไม่มีพระบริโภคก่อน ใช้สอยก่อนก็ตาม ไม่มีพระอุปโภคบริโภคก่อนก็ตาม และไม่ใช่เรื่องติดหนี้ด้วย เป็นเรื่องรับผิดชอบ ไม่ปล่อยของให้ทิ้ง ถ้าเยอะก็เอาไปออกไปแจกไปจ่ายไปทำบุญไปเรียกคนโน้นมาเอาเรียกคนนี้มาเอา ก็ต้องเป็นอย่างนี้ มันอ่านพระไตรปิฎกยังไงวะหนึ่ง อ้าวรู้สึกอยากจะเอาไม้เท้าส่งไปจากนี่แล้วนะ อ่านยังไง
หมดแล้วค่ะ
เออไม่อยากตอบอีกเลยอ่ะแบบนี้ เราอธิบายหัวข้อไอ้ที่ว่านี้อธิบายไปหมดแล้ว เราเคยอยู่วัดที่ไม่มีพระ เป็นหลายโกรธกลับเราเคยพูดแบบนี้แล้วก็อยู่ได้แบบระบบ ที่พระพุทธเจ้าตั้งเอาไว้ในแต่ละพระองค์พระองค์ บางองค์ก็ไม่ตั้งอะไรไม่ได้ตั้งอะไรไม่มีกฎเกณฑ์อะไรก็มีสามสูตร ก็รู้ว่าเออเพิ่นมีสามสูตรพระวินัยไม่มีก็จัดการตามนั้นตามไม่มี เมื่อมีก็เออก็จัดการตามมี เพราะของเจดีย์หนึ่งจะน้อมไปใส่เจดีย์หนึ่งนี่ ผิดตามหลักการของพระวินัย เมื่อส่งมาที่นี่ เราจะเอาไปหา แจกจ่ายวัดอื่นโดยที่ที่นี่ ไม่ได้บริโภคใช้สอยไม่ได้ แต่ก็ทุกคนน่ะควรจะรู้ว่า เมื่อพระไม่มีก็อย่าส่งมาถวายพระ ก็ส่งให้วัดจัดการ ส่งให้โยมวัดจัดการว่าจะทำยังไงก็ทำ เมื่อวันมีพระเราก็รับผิดชอบในการดูแลอยู่แล้วเราก็บอกอย่างนี้ วันไหนมีพระ หรืออยากจะทำก็นิมนต์พระมา ไม่คิดยากในเรื่องนี้ และไม่เกี่ยวด้วยว่าพระถูกหรือผิด เราเคยบอกไว้แล้ว อันนี้เราก็รู้ว่า เราอยู่เนี่ยไม่ใช่ว่าพระถูกต้องเป้งเนี่ยล่ะ เพียงแค่เออเอา อยากแก้ไขก็ให้แก้ไข ก็ดังที่มาได้ยินกันนั่นแหละเราไม่อยากพูดออกอากาศไปมาก หลายคนที่มานั่งฟังอยู่ก็ได้ยิน ไม่ใช่ไม่ได้ยิน อย่าลืมนะพระฉลาดเกินพระวินัยเราไม่เอาอ่ะ ฉลาดน้อยกว่าพระวินัยเราก็ไม่เอาอีก แต่คบสงฆ์ไม่ยากหรอก ไม่คิดยากอะไรเลยการคบสงฆ์ มันถามเพื่อคนอื่นหรือมันถามด้วยตัวมันเองวะ
เพื่อนไม่ได้แจ้งค่ะเพื่อนว่าผมส่งคำถามอันนี้มาเป็นคำถามของเพื่อนค่ะ
ปิดจอนี้แล้วโทรหาหนึ่งเดี๋ยวนี้
ค่ะ